สวัสดีครับผมวัฒน์ สน.อส.นะครับก็วันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับอยู่ที่สนามยิงปืนลาดปลาเค้า63นะครับก็มีวันนี้นะครับผมมีปืนตัวใหม่นะครับก็ไม่เชิงใหม่นะครับเพราะว่าปืนรุ่นนี้เคยเข้ามาแล้วนะครับเคยเข้ามาขายแล้วเป็นปืนสวัสดิการรอบนี้ก็เข้ามาเป็นสวัสดิการเหมือนกันนะครับแต่ว่า ราคาจะแพงขึ้นนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ตัวปืนนะครับเป็นสีขาวของเดิมเนี่ยเคยเข้ามาเป็นสีดำนะครับสีดำราคาอยู่ที่ จะถ้าผมจำไม่ผิด 44,000 บาท ตอนนี้เข้ามาเป็นสีขาวแพงกว่า 2,000 บาทนะครับก็คือเป็น 46,000 บาทนะครับสวัสดิการกรมการปกครองสนส.นะครับตอนนี้ ปืน ก็คือพร้อมจ่ายสำหรับพี่ๆที่มีใบอนุญาตป.3 สวัสดิการกรมการปกครองแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูเรื่องตัวปืนกันตัวปืนนะครับก็คือตัวเล็กประมาณนี้ฮะนะครับ ตัวเล็กประมาณนี้นะครับก็เป็นขนาด 7.65 นะครับหรือว่า32ออโต้นั่นเองนะครับตัวปืนก็ เล็กกระทัดรัดนะครับประจุ7+1 นัดนะครับ วิธีใช้งานนะครับวิธีใช้งานเนี่ยก็คือเราสามารถบรรจุแมกกาซีน นะครับก็บรรจุได้2แบบนะครับก็คือ ใส่ นะครับใส่แมกกาซีนไปนะครับแล้วก็ดึงขึ้นลำก็ได้ยิงแบบนี้ก็ได้นะครับยิงแบบนี้ก็ได้ นะฮะ หรือนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็เราใช้วิธีการใส่ลูกรอกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ จุแมกกาซีนไปยิงแบบนี้ก็ได้ครับ รุ่นนี้ถ้าลูกหมดแล้วจะสไลด์จะไม่ค้างนะครับ สไลด์จะไม่ค้าง ครับก็คือใช้วิธีเปิดลำกล้องแล้วก็เทออก ราคา 46,000 บาทสวัสดิการกรมการปกครองนะครับปืนเล็กไฮโซหรูหราดูดีนะครับน่าจับจองเป็นเจ้าของนะครับ โอเคครับเราพบกันใหม่ มือเดียวเลยปืนมันเล็ก หมดครับเวลาหมดเนี่ยเราก็ปลดแมกกาซีนนะครับแล้วก็กระดกลำกล้องขึ้นนะครับดูว่ามีกระสุนไหมถ้าไม่มีก็ปืนปลอดภัยนะครับ โอเคนะยิงก็โอเคนะโหนี่ แม่ผมยังอยากได้ฮะ หรูหรานะครับไฮโซนะครับ Beretta 3032 Tomcat นะครับจากอเมริกานะครับ 46,000 บาทสวัสดิการกรมการปกครองวงเล็บสนอสอปพลซื้อได้นะครับ <laughs> โอเค แล้วพบกันใหม่